สวัสดีเพื่อนทุกคนครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ครับ เดี๋ยวพาไปเบื้องหลังเกมคู่นี้ครับน่าจะโอ้ คือแบบ ใส่คำว่าผมกับแน่มอท่านนะครับ เปรี้ยงเข้าไปครับ เปรี้ยงเดียวครับ จอมโหดชนะนะครับ
มวยคู่ต่อไปเป็นมวยคู่ที่ห้า
ก็จบเกมแล้วครับถ้าเป็นอย่างนี้เพชรลำสินช5พยัคฆ์ครับก็ แพ้น็อกให้กับจอมโหดชอเกตวีนาครับในยกที่3ครับ
ฝ่ายแดงกับซามูไร สีโอปอ น้ำหนัก108 ปอนด์
พี่กลับสวัสดีครับ
สอนให้แพ้เถอะเอ้ยออกมาเต้นยก3อ่ะ
ใช่
มวยบอกว่าโหมวยไม่
น้องเจ็บแขนหรือเปล่า
ซ้าย
เตะ
ซ้ายไปดูเทปเลยไม่เป็น
เจ็บไหมนะเจ็บนิดเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆนะไม่มีอะไร ไม่เป็นไรไม่หลุดละอย่างนี้ไม่หลุดนะ อย่างนี้ไม่หัก คงไม่มีอะไรอ่ะ
ถอดนวมก่อน
พี่เข้าไปดูนะครับเข้าไปเลยพี่ เดี๋ยวให้ทีมงานเข้าไปถอดนวมนะครับ
เดี๋ยวไปดู ลุกขึ้นลุกขึ้น นิดเดียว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  นิดเดียวนิดเดียว คิดก่อน
เจ็บเลยครับเจ็บหนักเลยครับสั้นดืดดืดดืดครับผมบอก
เจ็บหลายเจ็บหลาย
พี่กอบปักหลักที่นี่นะวันนี้
เจ็บหลายเจ็บหลาย
ปักหลักอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ครับผมทุกวันศุกร์
เดี๋ยวได้จะได้รู้ว่ามีคนรออยู่นี่จะได้มาเร็วๆมีเพื่อน
มาทุกวันศุกร์ ไม่รู้จะไปไหนไม่ได้เล่นการพนัน
นิดเดียวนิดเดียวนะ เรามอง ตรงนี้เจ็บไหมเนี่ย เจ็บแบบนี้ข้างนอก เดี๋ยวนิดนึง นะนิดนึงนะนิดนึงนะ น่ามีปัญหาอะไรหรอกอาจจะช้ำเฉยๆนะ
เลิกเลิกเลิก
ช้ำกระแทกเฉยๆกระแทกช้ำบอกว่าเอายานวดเดี๋ยวผมต้มแขนให้นะ
เลี้ยง ลูก เลี้ยงลูกพัทลุง เลี้ยงลูก
แต่ถ้าสมมติว่ายังไม่ดีขึ้นยังไงก็ไปเอ็กซเรย์ดูได้นะ
งานชุกมาก
แล้วค่อยเอาผลเอ็กซเรย์ให้หมอดูนะ
จังหวะ
ตอนเตะ
ไม่จังหวะผมยกบังหัวเข่าครับ แล้วหัวเข่าตัวเองไปแทงโดนข้อศอกตอนยกบังครับ
อืมไม่กระทบกันเข่ากับศอก
เข่าเราเองโดนตอนศอกเราเอง
เข่าเราครับ
แต่เมื่อกี้เห็นตอนที่ให้น้ำอยู่เหมือนกัน
ใช่ตอนครับตอนยกบัง
อืม
อาวุธเราโดนของเราเองอะเนี่ย ครับ
บอกว่าท้อง
คุณหมอครับ เบื้องต้นนี้วินิจฉัยเป็นยังไงฮะ
คิดว่า
ไม่หัก
หนึ่งศอกไม่หลุด
อืมฮึ
นะฮะสองไม่มีกระดูกหัก
อืมฮึ
นะครับแต่ว่าคิดว่าเป็นช้ำนะครับบริเวณที่เขากระแทกนะฮะ
อืมครับ อืม
ก็บวมนิดหน่อยเนาะแต่ว่ายังไงเพื่อความแน่ใจก็คือว่าให้สังเกตอาการก่อน
ครับครับ
ถ้ายังเจ็บมากนะครับก็ให้เอ็กซเรย์ดู
ครับ
นะครับแต่คิดว่าเบื้องต้นเนี่ยยังคิดว่าไม่น่าถึงขนาด
อืมฮึ ไม่น่าโชคร้ายนะเพชรลำสินนะ
ไม่น่า พักผ่อนแล้วถ้าไม่มีกระดูกหักคิดว่ากลับมาชกได้ไม่มีปัญหา
<laughs> ครับ ครับครับ
นะครับสบายมากสบายมากพักผ่อนแล้วไม่มีปัญหา
แต่ที่สบายกว่าเราก็คือจอมโหดนะ
ใช่โอ้โห เสียดายมากครับ
เป็นรองเราเยอะด้วยนะ
ได้ไงเสียดายเสียดาย
ใช่
ขึ้นไป
ไหมเนาะ
เป็นรองเยอะมาก
ไปลองเยอะมากเลย
ผมกะเร่งยกสี่อ่ะ
เราไม่น่าไปรีบโดนไปโดนในตอนนี้เลย
อืม โชคร้ายโชคร้ายก่อน ก็นี่เป็นเจ้าโชคร้ายของเพชรลำสินนะครับโอ้โหนานๆได้มาต่อยทีนะน้องนะ แม่เจ้าตัวก็แน่นอนแล้วครับเสียดาย อ่ะฝากอะไรถึงพี่ๆน้องๆหน่อยเพชรลำสินเนาะ
ก็ขอโทษด้วยครับไฟต์นี้มันพลาดจริงๆครับก็เป็นไม่ได้อยากแก้มืออีกทีครับ
อืมรักษาตัวก่อัน
ร กษาตัวแล้วอยากจะกลับมาแก้มืออีกทีครับ
โอเคนะขอบคุณมากขอบคุณมากรักษาตัวให้หายไวๆครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้คนแพ้แล้วก็ยินดีกับคนชนะครับมุ้ยผู้ใดอยากแพ้ครับ
ครับ
ฝากกดไลค์ครับเป็นกำลังใจกันน้ำครับ